สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้นะคะแหม่มก็จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะอยู่ที่จังหวัดพะเยาค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะมี2โฉนดนะคะเนื้อที่รวมอยู่ที่8 ไร่ 30 ตารางวานะคะตอนนี้เราก็กำลังพาทุกท่านนะคะเดินทางเพื่อจะไปดูที่ดินของจริงกันนะคะระหว่างนี้ก็แบบอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่าที่ดินของเรานะคะมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะจะเป็นลักษณะเป็นด้านการเกษตรนะคะปัจจุบันให้เช่าปลูกหอมอยู่นะคะแล้วก็จะอยู่ใกล้กับเขานะคะเป็นแบบวิวเขาสวยๆเลยค่ะเหมาะกับการสร้างบ้านพักที่อยู่อาศัยนะคะการเกษตรหรือว่าการทำแบบรีสอร์ทโฮมสเตย์นะคะทำได้หมดเลยเพราะว่าเราอยู่ใกล้เลียบเหมืองสาธารณะนะคะก็คือเป็นคลองชลประทานนั่นเองนะคะระหว่างที่เราเดินทางไปนะคะก็จะมี ผู้คนสัญจรผ่านไปผ่านมานะคะนั่นหมายความว่าที่ดินของเราไม่เปลี่ยวนะคะ สถานที่ใกล้เคียงกับที่ดินแปลงนี้มากที่สุดเลยนะคะก็จะเป็นจำป่าหวายฟิชชิ่งนะคะเป็นจุดเช็คอินหรือว่าจุดแลนด์มาร์คนะคะของจังหวัดพะเยานั่นเองนะคะก็คือจะอยู่ในโซนของจำป่าหวายค่ะหากใครที่ได้มาเที่ยว จำป่าหวายฟิชชิ่งนะคะได้ลองมารับประทานอาหารนะคะก็จะรู้สึกเลยค่ะว่าอาหารอร่อยรสชาติดีนะคะที่สำคัญบรรยากาศดีมากๆนะคะเราได้อยู่กับธรรมชาติเนาะตอนนี้เราก็เดินทางต่อไปเลยนะคะถึงที่จำป่าหวายแล้วเนี่ยแวะทานข้าวนิดนึงนะคะแล้วก็ถ่ายรูปนิดนึงนะคะเดี๋ยวเดินทางต่อค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ดินกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากจำป่าหวายฟิชชิ่งแล้วนะคะ ระหว่างจำป่าหวายฟิชชิ่งถึงที่ดินของเราเนี่ยห่างกันแค่ประมาณ 100 เมตรเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวพาเข้าไปชมที่ดินข้างในกันเลยนะคะ ปัจจุบันนะคะที่ดินแปลงนี้ก็ทำการเกษตรปลูกหอมอยู่นะคะ จะสังเกตได้เลยนะคะว่าตรงด้านหน้าเนี่ยเป็นทางสาธารณะนะคะ ก็จะเป็นถนนสาธารณะที่ต่อมาจากถนนเลียบคลองชลประทานเลยค่ะด้านในนะคะจะมีเนื้อที่อยู่ประมาณ 5 ไร่กว่านะคะ ส่วนด้านนอกนะคะอีก1โฉนดเนี่ยจะเนื้อที่อยู่ประมาณ 2 ไร่กว่าๆนะคะ เมื่อรวมกันแล้วที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นผืนใหญ่ที่สวยงามมากๆ ก็จะอยู่ที่ 8 ไร่ 30 ตารางวานะคะ บรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับวิวอยู่ใกล้เขานะคะ เห็นภูเขาสวยงาม อากาศดีนะคะ มีน้ำนะคะ แล้วเราสามารถที่จะต่อไฟฟ้ามาได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราอยู่ใกล้กับจำป่าหวายฟิชชิ่งค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ใกล้สถานที่สำคัญนะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ห่างจากโรงพยาบาลพะเยา 16 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ การเดินทางนะคะ จากแปลงที่ดินนะคะไปที่มหาวิทยาลัยพะเยานะคะ ใช้ระยะทางอยู่ที่ 17.5 กิโลเมตรค่ะ จากที่ดินนะคะถึงห้างแมคโครนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 17 นาทีนะคะ แปลงที่ดินนะคะจะอยู่ห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือกวานพะเยานั่นเองนะคะ ห่างจากที่ดินของเราเนี่ยประมาณ 17 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านได้รับชมที่ดินสวยๆกันต่อเลยนะคะ หากสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถที่จะโทรสอบถามแหม่มได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ที่เบอร์นะคะ 063-841-2188 นะคะ หรือจะแอดไลน์ ID 063-841-2188 ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกหนึ่งช่องทางสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนะคะ หรือจะเป็นการนำเสนอที่ดินแปลงต่างๆของเรานะคะ สามารถติดตามได้เลยนะคะ ที่เพจ Facebook ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ ส่วนช่อง YouTube นะคะ ที่ลูกค้าได้ดูอยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ